ในขณะเดียวกันนะคะ MEA ได้ส่งมอบถุงบรรเทาทุกข์อุปกรณ์ตรวจจับไฟฟ้ารั่วในน้ำและเงินบริจาคไปสมทบช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเชียงรายค่ะ นายวิลาสเฉลยศาสตร์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงพร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานจิตอาสา MEA รวมพลังส่งต่อถุงบรรเทาทุกข์จำนวน 500 ชุดและอุปกรณ์ตรวจจับไฟฟ้ารั่วในน้ำพร้อมด้วยเงินบริจาคช่วยเหลืออีกจำนวน 500,000 บาทให้แก่มูลนิธิกระจกเงาเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเชียงรายอย่างเร่งด่วน
พี่น้อง MEA ของเรานะฮะช่วยกันแพ็คของนะครับเพื่อจะส่งผ่านนะครับมูลนิธิกระจกเงาเป็นตัวนำทางเป็นองค์กรที่ช่วย ส่งผ่านไปยังพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับพวกเราเห็นความเดือดร้อนนะครับตามสื่อต่างๆตามภาพต่างๆเราเข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือใดๆก็ตามนะครับ ความเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะรีบดำเนินการในส่วนนี้นะครับวันนี้เราจะส่งแพ็คไปนะครับเราจะ ลงไปกับทีมงานแล้วเราจะไปดูแลนะครับในเรื่องของ ระบบไฟฟ้าภายในบ้านของทุกท่านนะครับเท่าที่การไฟฟ้านครหลวงจะเข้าไปได้นะครับจิตอาสาเราคงประมาณเป็น100 คนนะฮะที่จะตามไปนะครับ
โดยในช่วงหลังจากน้ำลดค่ะ MEA เตรียมระดมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานทำการตรวจสอบระบบไฟฟ้าและเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยพร้อมทั้งมอบอุปกรณ์ตรวจสอบกระแสไฟฟ้ารั่วให้แก่เจ้าหน้าที่และหน่วยงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ส่วนประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือด้านระบบไฟฟ้าการเลื่อนย้ายปลั๊กไฟฟ้าและมิเตอร์ไฟฟ้าได้ที่การไฟฟ้านครหลวงเขตใกล้บ้านทุกเขตหรือแจ้งผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะที่ Line MEA Connect @MEA Thailand หรือที่ MEA Smart Life และ MEA Call Center ออนไลน์ 1130 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง